เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ไม่สำนึกครับนะนักโทษ สามนิ้วไปติดคุกฮะแต่ปรากฏว่าไม่ยอมยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี จนเพื่อนนักโทษนี่ถึงขั้นไม่พอใจ เพราะกลัวว่าจะโดน ผู้คุมเนี่ยลงโทษแบบเหมาเข่ง นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเรือนจำนะ มีนักโทษ ชังเจ้าครับ นี่ไอ้พวกด้อมส้มดูไว้สิครับ ที่บอกว่าเฮ้ยเขาไม่เกี่ยวกับสถาบันเขาไม่ได้ล้มเจ้าล้มสถาบันนี่ดูพฤติกรรมสิครับ พฤติกรรมแบบนี้แหละ คือคนล้มเจ้าคือคนชังเจ้า นะขนาดไปติดคุก ก็ยังจะมีพฤติกรรมชังเจ้าล้มเจ้า และพรรคการเมืองไหนที่คอยไปประกันตัว นะที่คอยไปชูสามนิ้วที่คอยส่งเสริม และยังบอกว่าโอ๊ยเขาไม่ได้จะล้มเจ้าเขาไม่ได้จะล้มเจ้านะไอ้ใบพลูยังบอกว่าอ๋อคิดว่าคนพวกผมอย่างผมเนี่ยเหรอจะล้มเจ้าได้มันไม่มีทางเป็นไปได้ นะครับ นี่คือพฤติกรรมตัวอย่าง การไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญเนี่ย ซึ่งตอนนี้ถามว่า นอกคุก ก็มีพฤติกรรมนี้นะ ในโรงหนังไงครับ ใครอยากเห็นคนชังเจ้าล้มเจ้าไปดูได้ในโรงหนัง พอเพลงสรรเสริญขึ้นมาปุ๊บนั่งกันเซ่ อะไรไม่ได้ยิ่งยืนนานยิ่งเมื่อยไม่ยืน ฉันไม่อยากยืน อะไรอย่ามาบังคับกันอย่ามาบังคับ เดินใช่ นี่แหละ ลองไปดูสิครับ แอดมินถึงเลิกเข้าโรงหนังแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะไม่อยากจะไปเห็นให้เสียอารมณ์ ก็ดูเอารอดูใน Netflix รอดูในอะไรเอา นะ โดยเฉพาะหนัง Marvel เนี่ยรอดูใน Disney Plus เอา ไม่เข้าโรงแล้วไม่อยากจะเห็น เปลืองลูกตา นะครับ แล้วบอกที่ว่าล้มไม่ได้ล้มไม่ได้ทำไมจะล้มไม่ได้ครับถ้าต่อไปเยาวชนเนี่ย เป็นอย่างนี้กันหมด ซึ่งตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ เมล็ดพันธุ์ส้มนี่มันแพร่กระจายไปทั่วโรงหนังแล้วนะ กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ในโรงหนังไม่ยืนกันแล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตั้งแต่มีไอ้พรรคส้มขึ้นมาเนี่ย นะ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่มีเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าใครจะยืนเอาไม่ยืนแล้ว อายเขา กลัวคนเขามองยืนอยู่คนเดียวโดเดเดียวดาย นี่คือพฤติกรรม นะ แสดงออกในโรงหนังเนี่ย แล้วถามว่ารัฐบาลแก้ไขยังไงก็ ไม่ได้ทำอะไร ก็ปล่อยไป นะครับพฤติกรรมลองไปดูสิฮะเดี๋ยวนี้คนยืนประมาณ 1% อ่ะคิดดูสิ แบบนี้ก็เรียกว่าล้มเจ้าได้ไหมล่ะต่อไปอ่ะ ที่ใบพลูบอกอ่ะเขาพบผมล้มเจ้าไม่ได้หรอกแบบนี้เขาเรียกว่าล้มได้ไหมล่ะตอบหน่อยสินะ แค่ไม่นั่งแค่ไม่ยืนเนี่ย นะครับ อ่ะก็ เนี่ยแหละฮะเป็นตัวอย่างนะ ในคุกในอะไรก็ ถามว่าถ้าขอพระราชทานอภัยโทษท่านให้ไหมให้ ท่านให้หมด คุณจะเคารพไม่เคารพสถาบันท่านให้หมด ก็คิดเอาดูแล้วกันครับ นะท่านเมตตาขนาดไหนอ่ะ นะแอดมินก็บอกแล้วให้ใช้มาตรการเดียวกับสนามฟุตบอล นะ สนามฟุตบอลอ่ะยืนกันหมดไม่มีปัญหาหรอกมีแต่ในโรงหนังนี่แหละ นะสนามวอลเลย์บอลก็ยืนกันหมดไม่มีปัญหาหรอกตอนนี้กำลังฮิตวอลเลย์บอลใช่ไหมล่ะ ก็ยืนกันยกเว้นนักกีฬาวอลเลย์บอลบางคนหัวเราะไปยิ้มไปหัวเราะไปเวลามีเพลงสรรเสริญอันนี้ก็นะ ดูแล้วกัน